ปรากฏว่าที่เมียนมาสิครับ มีคนเมียนมาในไทยเขาอยากจะกลับบ้าน แต่ว่าเขาติดโควิด
ค่ะ
ปรากฏทางเมียนมาเนี่ยที่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตากอ่ะ
อา
เขาไม่รับอ่ะ
อ้าวทำไมอะ
ไม่รับเพราะว่าติดโควิด แล้วเป็นติดสายพันธุ์อินเดียซะด้วย
อ๋อ โอ้โฮ
มีอย่างน้อย 23 คนก็เลยบอกขอเบรกไว้ก่อนยังไม่รับอ้าว
ค่ะ แล้วทำไงทีนี้
นั่นสิฮะแล้วคนที่ติดเชื้อไปแล้วกลับเมียนมาไม่ได้กลายเป็นหน้าที่หรือเปล่า
หมายความว่าต้องอยู่ไทย
เป็นความรับผิดชอบของฝั่งไทย
โอ้เสียงั้น
ที่จะต้องดูแลรักษาไปในระหว่างนี้เนี่ยนะฮะคือแรกเริ่มเดิมทีท่านผู้ชมฮะทางการเมียนมาตรงจังหวัดเมียวดี
ค่ะ
ตรงข้ามอำเภอแม่สอดเนี่ยเขาแจ้งมาอย่างหัวหน้าแรงงานเมียนมาในไทยนะครับเขาบอกว่าทางการเมียนมาประกาศเลยไม่รับชาวเมียนมากลับจากไทยชั่วคราวเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปเนื่องจากไปพบเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียจากแรงงานเมียนมาที่เดินทางกลับจากประเทศไทย เอาแค่รอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจอ23คนนะฮะแล้วชาวเมียนมาเองนะครับตอนนี้ที่มาจากหลากหลาย สถานที่หลากหลายจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีเดินทาง ไปกลับนะฮะมีกรณีถูกดำเนินคดีถูกเนรเทศมาเนี่ยอยู่ที่ฝั่งตรงตม.ของจังหวัดตากเนี่ยนะ
ค่ะ
350 คน อยู่350 คนแล้วเดินทางกลับเมียนมาไม่ได้
เออ
เจ้าหน้าที่ไทยก็เลยต้องแบกรับภาระดูแลอยู่แบบนี้นะครับแล้วล่าสุดเองทางการไทยก็เดี๋ยวจะขอเจรจานะครับเพื่อให้ชาวเมียนมาที่ตกค้างเนี่ยกลับไปได้ทั้งหมดแล้วก่อนหน้านี้เอง ทางเมียนมาเนี่ยเขามีข้อจำกัดด้วยนะฮะ
อืม
ข้อจำกัดคือให้ส่งชาวเมียนมากลับประเทศได้ครั้งละ200 คน ต้องเป็นวันเว้นวันโดยอ้างว่าไม่มีพื้นที่รองรับ
อ๋อ ค่ะ
ทางการไทยเองก็ไม่ได้ไปขัดไปแย้งอะไรก็ยอมทำตามข้อตกลงก็เพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันอันนี้ก็กลายเป็นว่าคนไทยก็ต้องดูแลคนเมียนมาด้วย
โอ้ เหมือนตกกระไดพลอยโจรเขาไม่ให้กลับก็ต้องให้อยู่ฝั่งเราไปก่อนอะ